จากเรื่องราวของประเด็นร้อนเราไปต่อเรื่องราวของการอีกประเด็นหนึ่งครับ อีกประเด็นหนึ่งก็เป็นเรื่องราวที่ เห็นข่าวนี้แล้วนึกถึง นักการท่านหนึ่งอยู่ที่วิทยาลัยอาชีวะ อุบลราชธานีเรานะครับ ซึ่งเป็นคนที่ผมคุ้นเคยมากเลยท่านนี้และก็เป็นนักสู้ชีวิตด้วยนะครับ ตอนที่ผมยังรับราชการอยู่ที่วิทยาลัยอาชีวศึกษาอุบลราชธานีเวลาที่ไปเข้าเวรนะครับ ผมจะคุ้นเคยกับทางด้านน้า ท่านนี้มากเพราะว่าจะเล่นหมากฮอตด้วยกันนะครับแล้วก็นั่งคุยกันเรื่องครอบครัวเรื่องชีวิตส่วนตัวผูกพันกันเหมือนหนึ่งเป็นญาติคนหนึ่งเลยครับ และน้าเขาจะมีอาชีพเสริมนอกจากจะเป็นนักการภารโรงแล้วก็ยังปั่นสามล้อไม่พอนะครับ ยังมีอาชีพลับมีดด้วยครับ นะฮะ ลับมีดด้วย แล้วก็เป็นเรียกว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญของการลับมีดเลยนะครับพอเห็นข่าวนี้ก็เลยนึกถึง <laughs> คุณน้าท่านนี้ครับเลยอยากจะนำเสนอครับเป็นอาชีพที่หายากและก็คิดว่าต่อไปอาจจะสูญหายได้เช่นเดียวกันนะครับอาชีพลับมีดนี้ <coughs> เพราะว่าคนรุ่นใหม่ก็คงจะหายากที่จะไป ลับมีดนะครับ ก็เลยอยากจะนำเสนอเรื่องนี้ให้ฟังนะครับ แล้วก็ต้องขอบคุณทางด้าน นักข่าวของ Manager ออนไลน์ด้วยนะครับที่หยิบประเด็นนี้มานำเสนอครับนะฮะผมยังนึกถึงคุณน้าที่อยู่อาชีวะตอนนี้ก็เกษียณไปนานแล้วนะครับ และก็ที่น่าทึ่งนะฮะคุณน้าท่านนี้นะที่ผมว่านี้ครับ เป็นนักการภารโรงอยู่ที่วิทยาลัยอาชีวศึกษาอุบลราชธานีนะครับแต่ว่าส่งลูกเรียนหนังสือจนจบแพทย์ครับ จนจบแพทย์ แพทยศาสตร์นะครับปัจจุบันนี้ลูกก็ยังเป็นคุณหมออยู่นะครับ แต่ว่าคุณพ่อนี่ก็ยังลับมีดเหมือนเดิมลูกชายเคยรับคุณพ่อนี่ไป พักอาศัยอยู่ด้วยนะครับอยู่ที่บ้านพักนะฮะสร้างบ้านแล้วก็นำคุณพ่อคุณแม่ไปอยู่ด้วยปรากฏว่าทั้งพ่อทั้งแม่ บอกว่าโอ้ยใหญ่พ่ออยู่เถอะมันบ่คือว่าหั่นนะครับผม เลยกลับมาอยู่ที่บ้านปากห้วยเหมือนเดิมครับผม เพราะว่าคือติดพื้นที่ตนเองก็แล้วก็ไปอยู่บ้าน ของลูกชายนะครับที่สร้างแต่ความรู้สึกอาจจะคือไม่สะดวกใจนะครับไม่เหมือนอยู่บ้านตนเองนะครับทุกวันนี้ก็ยังมีการ ลับมีดอยู่เหมือนเดิมแต่ว่าปั่นสามล้อนี่ไม่น่าจะปั่นแล้วเพราะอายุมากแล้วนะครับไปดูเรื่องราวนี้นะฮะ อาชีพที่หาคนสืบทอดยากครับตาวัย70ปีปั่น2ล้อถีบเร่รับจ้างลับคมมีดครับ <coughs> บอกว่าการลับคมมีดนี้เป็นอาชีพสงวนของคนไทยนะฮะคุณตาวัย70ปีชาวอำเภอน้ำพองแหมนึกถึงเพลงนะลำน้ำพองนะฮะ ไม่รู้ว่าใครพูดใครร้องเพลงนี้นะคล้ายๆเสียงคล้ายๆกับชรินทร์ นันทนาครนะครับ อำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่นปั่นจักรยานรับจ้างลับคมมีดถึงหน้าบ้านเริ่มตั้งแต่ดวงละ5บาทสูงสุดดวงละ50บาทครับพร้อมแนะวิธีการใช้มีดให้คมนานครับหลีกเลี่ยงกันฝนกรีดกับครก นะฮะกับมีดด้วยกัน หลีกเลี่ยงนะครับการฝนมีดนะครับกับมีดด้วยกันกับครกครับให้หลีกเลี่ยง ถ้าเผื่อหลีกเลี่ยงได้จะทำให้อายุของการใช้งานยาวนานขึ้นครับนี่เป็นคำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญโดยไม่ต้องทำผลงานทางวิชาการครับ อาชีพรับจ้างลับคมมีดทุกวันนี้แทบจะไม่หลงเหลือให้เห็นแล้วนะครับแม้แต่ในหมู่บ้านสังคมชนบทเองก็ยังหาคนสืบทอดได้ยากแต่ว่าอย่างน้อยครับที่อำเภอน้ำพองครับจังหวัดขอนแก่นมีคุณตารอดวัย70ปี นี่ของเรานี่ก็มีอยู่ที่อุบลเราเนี่ยฮะ คุณตาที่บ้านนี่ฮะคือผมยังไม่เปิดเผยชื่อนะเพราะว่าอะไรเพราะหนึ่งคือจำไม่ได้ <laughs> นะครับสองคือ ยังไม่ได้ขออนุญาตท่านจะเอ่ยชื่อนะครับ ต้องขออนุญาตท่านก่อนนะฮะ คุณตารอดนี่เป็นชาวน้ำพองยืนหยัดเป็นคนรับจ้างลับคมมีดให้กับชาวบ้านแทบจะทั้งตำบลครับโดยจะปั่นจักรยานคู่ใจพร้อมอุปกรณ์การลับคมมีดพร้อมกับลับคมมีดถึงหน้าบ้านครับ แล้วก็วิธีลับคมมีดของคุณตารอดนี่ไม่เหมือนใครนะ จะ ใช้การฝนแห้งไม่ใส่น้ำครับ คุณตาบอกว่าจะมองเห็นคมได้ชัดกว่าและก็คมกว่าด้วย และต้องใช้หินฝนมีดครับ ไม่ใช้นำมีดไปฝนกับหินใช้หินนี่ฝนมีดไม่ใช่ว่าเอามีดนี้ไปฝนกับหินครับ ปกติคนทั่วไปนะครับจะเอามีดนี้ไปฝนกับหินแล้วก็ใส่น้ำครับ ซึ่งวิธีการลับคมมีดของคุณตารอดนี้ครับใช้เวลาดวงละประมาณ 5-10 นาทีก็แล้วเสร็จครับก่อนที่จะปั่นจักรยานหาลูกค้าตามหมู่บ้านต่างๆรวมทั้งตัวเมืองด้วยคนอื่นนี้เขาจะเอามีดนะครับไปลับกับหินแล้วก็ใช้น้ำเข้าช่วยแต่คนนี้คือใช้หินลับกับมีดครับและไม่มีการราดน้ำด้วยครับนี่วิธีการของตารอดเรียกว่าเป็นโน้ตฮาวใหม่นะฮะเป็นโน้ตฮาวใหม่ ของการ ลับมีดครับบอกว่าคมกว่าด้วยนะฮะ ลับคมมีดนะครับแน่มีการราคาตั้งแต่5บาทนะครับ10บาท15บาท20บาท25บาท30บาทจนถึงสูงสุดครับคือ50บาทครับ นะฮะนี่วิธีการต่างนะฮะ ใช้หินนี่ไปลับกับมีดไม่ใช่ว่าเอามีดมาลับกับหินนะครับ คุณตารอดบอกว่าอาชีพลับมีดนี้ตนเองเพิ่งมาทำอย่างจริงจังได้พูดตามตรงนะคุณนพรก็เพียงแค่2 ปี เดิมทีนี้ก็เป็นช่างรับทำหลังคาและก็รางน้ำร่องน้ำฝนแต่ว่าสถานการณ์โควิด -19 ระบาดจำเป็นต้องหาอาชีพเสริมครับจนกระทั่งกลายเป็นอาชีพหลักสร้างรายได้เลี้ยงปากเลี้ยงท้องตนเองได้ครับโดยค่าบริการนี้ก็เริ่มต้นไม่แพงเลยนะ ราคาดวงละ50 บาท10 บาท15 บาท20 บาท25 บาท30 บาทและก็อัพไปที่50 บาทครับ แล้วแต่ขนาด เพราะว่ามีดแต่ละดวงนี้จะมีขนาดไม่เท่ากันถ้าเผื่อเป็นมีดปอกผลไม้ก็อยู่ที่เพียงแค่5 บาท ถ้าเผื่อใหญ่สุดเป็นมีดอิโต้ก็ 40-50 บาทมีดปังตอก็30 บาทนี่เป็นอย่างนี้ครับคุณตารอดนะฮะ นี่ครับ อาชีพรับจ้างแต่ว่า คุณน้าที่ผมทำงานอยู่ด้วยนี่นะรับมานี่ชั่วชีวิตเลยครับทั้งปั่นสามล้อแล้วก็ลับมีดด้วย ปั่นสามล้อนี่ก็ช่วง ว่างจากงานราชการก็ไปปั่นสามล้อแล้วก็เสาร์อาทิตย์นี่ครับหลังปั่นแล้วก็จะไปลับมีดอีกทีนี้ครับเรียกว่าครูทั้งอาชีวะนี่ก็ใช้บริการนี่ฮะลับมีดจากท่านนี่แหละครับ ทีนี้คนที่เรียกใช้บริการก็มีทั้งลูกค้าขาประจำและก็ลูกค้ารายใหม่ครับคุณตารอดนี่ก็จะปั่นจักรยานไปทั่วเมืองโดยไม่มีจุดหมายว่าจะไปเส้นทางไหนและก็เลือกใช้ปั่นจักรยานแทนขับรถจักรยานยนต์เพราะจะได้เคลื่อนไหวร่างกายเป็นการออกกำลังกายไปในตัวด้วยทำให้ร่างกายนี้แข็งแรงแข็งแรงไม่ใช่แข็งเร็วครับผมนะฮะทำให้ร่างกายนี้แข็งแรงไม่ใช่ว่าแข็งเร็วไม่รู้ว่าคุณตานี่อาจจะแข็งเร็วอยู่แล้วก็ได้นะครับนี่เป็นอาชีพที่เรียกว่าเสริมเลี้ยงปากเลี้ยงท้องแต่ว่านักข่าวเองก็ไม่ได้สอบถามว่าวันหนึ่งมีรายได้กี่มากน้อยนะครับนะฮะทางด้านนักข่าวเองก็ไม่ได้สอบถามครับ เราก็เลยไม่รู้กันนะฮะเดี๋ยวไปดูมีดที่ทางด้านคุณตารับสักนิดหนึ่งครับนี่ครับ ใช้วิธีการเอาหินนี่ไปลักกับมีดนะครับปกติแล้วนี่เขาจะเอา มีดนี้ไปลักกับหินครับแต่ว่าคุณตานี่เปลี่ยนเทคนิคใหม่ครับบอกว่าคมกว่าเดิมด้วยง่ายด้วยไม่ต้องใช้น้ำด้วยครับ เป็นอย่างนั้นครับ แต่ว่าถ้าเผื่อใครที่มีรถนะครับต้องการที่จะเปลี่ยนยางรถยนต์ก็ไปที่ถาวรยางยนต์ถาวรยางยนต์กรุ๊ปและก็ไทยพลัสถาวรยางยนต์นะครับเขาเองก็เป็นตัวแทนจำหน่ายยางรถยนต์ทุกยี่ห้อทั้งที่ผลิตในประเทศและก็ต่างประเทศออนรถออฟรถยางรถเก๋งรถกระบะรถตู้รถ SUV ครับ แล้วก็รวมไปถึงทางด้านล้อแม็กล้อกระทะล้ออัลลอยหลากหลายรุ่นหลากหลายราคาหลากหลายยี่ห้อทั้งรมดำและก็ไม่รมดำ คุณสามารถที่จะเลือกได้ครับที่ถาวรยางยนต์เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องตรวจเช็คช่วงล่างเปลี่ยนแบตเตอรี่เปลี่ยนผ้าเบรกเจียจานเบรกตั้งศูนย์ถ่วงล้อด้วยระบบคอมพิวเตอร์ที่ทันสมัยรวดเร็วและก็แม่นยำครับไปที่นี่ครับถาวรยางยนต์นะครับรวมทั้งการเปลี่ยนโช้คอัพและก็เติมลมไนโตรเจนด้วยและที่หน้า สบายใจก็คือว่าคุณสามารถที่จะซื้อยางรถยนต์ในราคาเงินสดแต่ว่าผ่อนได้นานถึง10เดือนครับ ดูแลมากกว่าสบายใจกว่าต้องถาวรยางยนต์ทั้ง3สาขาครับ แต่ว่าถ้าเผื่อวิงเวียนศีรษะหน้ามืดตาลายคล้ายจะเป็นลมก็อย่าลืมครับพกพาน้ำมันเหลืองของแท้จากตราดสินค้าโอท็อประดับ5ดาวนะครับท่านสามารถที่จะเลือกซื้อได้ที่ร้านคลังยา ตรงข้ามกับโรงแรมปทุมรัฐฝั่งวารินก็เรือนทวี5แยกวารินนะครับ ของแท้จากตราดนะครับซื้อใช้เองก็เยี่ยมซื้อเป็นของฝากของต้อนก็สุดยอดครับ อยู่นะฮะและก็โทรสอบถามรายละเอียดได้ 0903701013 โดยเฉพาะคนที่เคยใช้น้ำมันเหลืองมาก่อนแบรนด์อื่นมาก่อนนะครับพอมาใช้สุทวินอังกี้ตราต้นโพนะครับบ้ยจังสีนะแม่ จังเอิญว่าน้ำมันเหลืองแน่นะฮะขนาดนั้น